เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Cryptomines อี พี ที่สองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นเกมครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Cryptomines ไปแล้ว แต่ว่ามันรายละเอียดอาจจะรายละเอียดของการวิธีการเล่นอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการเล่นเกมเกมนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับอ๋อแต่ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมนะครับ โอเค รอสักครู่เดี๋ยวล็อกอิน MetaMask ก่อนนะครับ โอเค ล็อกอินเสร็จแล้ว ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเหรียญผมเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสาม นะ แต่ทำไมยานผมไม่ขึ้น แป๊บหนึ่งผมขอ connect ตัว wallet ก็ connect ไปแล้วนี่หว่า โอเค โอเค มาแล้ว นี่นะครับ อันนี้ก็คือเอ่อ worker ของผมที่ผมซื้อไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้รายได้ของผมอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า Eternal นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นี่นะครับ มันบอกว่า uh, can mine in a few second นะครับ รอสักครู่ รอสักแป๊บหนึ่ง โอเค ถ้าเกิดว่าคนงานพร้อมทำงานแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะเปลี่ยนจากนั่งเป็นยืนนะ แล้วก็ตรงนี้จะขึ้นว่า now นะ โอเค ตอนนี้สัญญาที่ผมต่อสัญญาไว้ ผมต่อสัญญา สิบห้า วันนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก ห้า วัน เท่ากับว่าผมเล่นมาแล้ว สิบ วันนะ โอเค เดี๋ยวตอนท้ายผมจะคำนวณให้ดูด้วย โอเค พอกดมาหน้าของคำว่า mine แล้วนะครับ ผมก็ให้มาดูนี่ที่ current mine power นะครับผม ก็ของเรามีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ด เอ็ม พี แสดงว่าเราสามารถไปขุดแร่ที่ดาวเลเวลหนึ่งได้เท่านั้นนะครับผม เพราะว่ามันจะมีจำกัดอยู่ อย่างถ้าผมจะไปดาวเลเวลสองผมก็ต้องมีคนงานที่ สองร้อย เอ็ม พี นะครับ ในที่นี้ผมก็ไปได้แค่ดาวเลเวลหนึ่ง โอเค เรามาเริ่มกันเลย แล้วกดไปเลยครับ แล้วก็จ่ายค่าแก๊สไป โอเค แล้วก็กดโอเคไป รอสักครู่ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ นี่เขาบอกว่ายอดที่เราขุดได้ ในวันนี้นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด Eternal นะครับผมนี่ก็คือรายได้ในหนึ่งวันของผมนะ งั้นเอาเราก็ ไปดูยอดรวมที่ผมสามารถเคลมได้ตอนนี้นะครับ ยอดรวมจาก หนึ่งจุดสาม เก้า ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปคำนวณให้ดูนะเมื่อกี้ เดี๋ยวคำนวณค่าแก๊สด้วยเลยนะครับ เมื่อกี้ที่เรากดไป เราได้อยู่ที่อ่า ไม่ใช่แป๊บหนึ่ง อันนี้คือราคาเหรียญ Eternal นะครับ ที่เรากดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์สี่ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับผม มาดูในส่วนของค่าแก๊ส ค่าแก๊สเมื่อกี้ผมจำได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ากดผิด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ค่าแก๊สประมาณ สิบแปด บาทนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ลบ สิบแปด ก็จะเท่ากับ หกสิบสี่ ลบ สิบแปด โอเค ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท อันนี้คือรายได้ของผมในวันนี้ในการเล่นเกม Cryptomines นะครับผม ก็รายได้รวมทั้งหมดของผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า นะครับ มาดูรายได้รวมทั้งหมดก่อน หลังจากเล่นมา สิบ วัน หนึ่งจุดสี่ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ เก้าเก้า รายได้ผมรวมทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ อ่า สองพันสามร้อย ห้าสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับผม นี่ใน สิบ วันนะ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการเล่น เดี๋ยว เกมก็กำลังจะมีการอัปเดตขึ้นมานะครับผมในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของตัวเกมขึ้นมา เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยว มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไงก็จะมาทำคลิป รีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันครับ สำหรับวันนี้สำหรับการ สอนเล่นเกม Cryptomines ก็ มีอยู่เพียง เท่านี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ